ใส่ปลาร้าปรุงรสไปด้วยเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า หอมส้มมะกรูดก่อนบีบใส่ด้วยพร้อมกันเจ้ากับปลาทูเนาะ นี่เจ้า พักไปสักครู่ก่อน ใส่ปลาร้าผงชูรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า กลิ่นหอมมากๆหอมกลิ่นแบบ น้ำมะกรูดนะเจ้าเนาะน้ำมะกรูดใส่แกงผักปัง ล้ำอร่อยเจ้า ใส่ปลาร้าปรุงรสไปด้วยเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า ใส่ปลาทูปลาทูปลาทู หอมส้มมะกรูดก่อนบีบใส่ด้วยพร้อมกันเจ้ากับปลาทูเนาะ นี่เจ้า ส้มมะกรูดหอมหอม ส้มมะกรูดหอมหอม อร่อย ลำลำ ใส่ปลาทูใส่ใบก้มก่อหอมๆเจ้าใบแมงลักเนาะ ส้มมะกรูดหอมหอม อร่อย ลำลำ ใส่ปลาทูใส่ใบก้มก่อหอมๆเจ้าใบแมงลักเนาะ ใส่ปลาทูปลาทูปลาทู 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 กลิ่นหอมมากๆหอมกลิ่นแบบ น้ำมะกรูดนะจ๊ะเนาะน้ำมะกรูดใส่แกงผักปัง ล้ำอร่อยเจ้าพักไปสักครู่ก่อน ใส่ปลาร้าผงชูรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า ส้มมะกรูดหอมๆ ส้มมะกรูดหอมๆ หอมใบก้มก่อเจ้าเนาะหอม หอมใบก้มก่อ อร่อย ลำลำ ใส่ปลาทูใส่ใบก้มก่อหอมๆเจ้าใบแมงลักเนาะ อร่อย ลำลำ ใส่ปลาทูใส่ใบก้มก่อหอมๆเจ้าใบแมงลักเนาะ อังกะเก่งฟักกาดเนาะ ล้ำล้ำเจ้าล้ำล้ำ ใส่ส้มมะกรูดหอมๆ ใส่ปลาทูปลาทูปลาทู แกงฟักปังแกงฟักปัง มาแกงฟักปัง แกงฟักปังบ้านๆเจ้าขอบคุณเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจ้า ใส่ปลาล่าปรุงรสไปด้วยเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า พักไว้สักครู่ก่อน ใส่ปลาล่าผงปรุงรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้ากับแกงฟักกาดเนาะ ล้ำล้ำเจ้าล้ำล้ำ ใส่ส้มมะกรูดหอมหอม แกงฟักปังบ้านๆเจ้าขอบคุณเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจ้า ใส่ปลาทูปลาทูปลาทู แกงฟักปังบ้านๆเจ้าขอบคุณเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจ้า หอมใบก้มก่อเจ้าเนาะหอม หอมใบก้มก่อ มาวันนี้มาทำเมนูแกงข้าวปังแล้วเจ้า แกงข้าวปัง บ้านๆ กลิ่นหอมมากๆหอมกลิ่นแบบ น้ำมะกรูดนะเจ้าเนาะน้ำมะกรูดใส่แกงผักปัง ล้ำอร่อยเจ้าพักไว้สักครู่ก่อน ใส่ปลาล่าผงปรุงรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงฟักปังแกงฟักปัง มาแกงฟักปัง อันก็แกงผักกาดเนาะ ล้ำล้ำเจ้าล้ำล้ำ ใส่ส้มมะกรูดหอมหอม มาวันนี้มาทำเมนูแกงผักปังของแล้วเจ้า แกงผักปัง บ้านๆ ใส่ปลาร้าปรุงรสไปด้วยเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟไปเลยจ้า พักไปสักครู่ก่อน ใส่ปลาร้าผงปรุงรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า มาวันนี้มาทำเมนูแกงผักปังของแล้วเจ้า แกงผักปัง บ้านๆ แกงผักปังบ้านๆเจ้าขอบคุณเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจ้า แกงผักปังแกงผักปัง มาแกงผักปัง กลิ่นหอมมากๆหอมกลิ่นแบบ น้ำมะกรูดนะจ๊ะเนาะน้ำมะกรูดใส่แกงผักปัง ล้ำอร่อยเจ้าพักไปสักครู่ก่อน ใส่ปลาร้าผงปรุงรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้า ใส่ปลาร้าปรุงรสไปด้วยเจ้า เจ้าพร้อมเสิร์ฟไปเลยจ้า พักไปสักครู่ก่อน ใส่ปลาร้าผงปรุงรสผงนัวเรียบร้อยแล้วเจ้าหอมส้มมะกรูดก่อนบีบใส่ด้วยพร้อมกันเจ้ากับปลาทูเนาะ นี่เจ้า ส้มมะกรูดหอมหอม ใส่ปลาทูปลาทูปลาทู อร่อย ลำลำ ใส่ปลาทูใส่ใบก้มก่อหอมๆเจ้าใบแมงลักเนาะ หอมส้มมะกรูดก่อนบีบใส่ด้วยพร้อมกันเจ้ากับปลาทูเนาะ นี่เจ้า ส้มมะกรูดหอมๆ มาวันนี้มาทำเมนูแกงผักปังแล้วเจ้า แกงผักปัง บ้านๆ กับแกงผักกาดเนาะ ล้ำล้ำเจ้าล้ำล้ำ ใส่ส้มมะกรูดหอมหอม แกงผักปังแกงผักปัง มาแกงผักปัง แกงผักปังบ้านๆเจ้าขอบคุณเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจ้า หอมใบก้มก่อเจ้าเนาะหอม